ความสวยเคลือบทองนางเอกคนนี้จับตาออร่าปังซุปตาร์คนต่อไปค่ะ เป็นอีกหนึ่งดาราดาวรุ่งที่น่าจับตาไม่แพ้รุ่นพี่ร่วมช่องเลยล่ะค่ะสำหรับมิ้นท์รันรวี ในตอนนี้กำลังจะมีละครเรื่องใหม่ยังดุจอัปสรในละครชุดดวงใจเทวพรหมล่าสุดได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองลงใน ไอ จี อวดลุคสวยๆให้แฟนคลับได้เห็นกันโดยลุคนี้มิ้นท์สวมใส่ชุดเดรสสีหวานละมุนพร้อมทั้งปล่อยผมยาว หลังโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนางฟ้าองค์ใดแปลงกายลงมาจึงงามดั่งเทพธิดาลาวัณ ออร่านางเอกตัวท็อปของช่องสาม น้องมิ้นท์สวยที่สุดละค่ะ